สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกับผมเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับ และก่อนที่คุณผู้ชมจะไปติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกับพี่ออสนะครับ ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำกันก่อนครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าปัญหานะครับหรือว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาอุทกภัยนั้นคืออะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราได้รู้กันอย่างแน่นอนตามผมมาเลยครับ หลายคนอาจยังจำกันได้นะครับกับปัญหามหาอุทกภัยในปี 2554 ที่ผ่านมา ซึ่งสาเหตุมาจากทั้งปัจจัยทางธรรมชาติ และภาวะโลกร้อนทำให้ประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากพายุหมุนเขตร้อน ก่อให้เกิดฝนตกหนักครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยภายในประเทศอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน รวมไปถึงความเคยชินจากการบริหารจัดการน้ำของในบางภูมิภาคของประเทศไทย อยู่ภายใต้สภาวะฝนน้อยต่อเนื่องมากว่า 30 ปี เริ่มจากป่าต้นน้ำมีสภาพเสื่อมโทรม หรือถูกเปลี่ยนไปปลูกพืชไร่ พืชล้มลุก จึงทำให้ไม่สามารถชะลอและดูดซับน้ำได้มากเท่าที่ควร น้ำฝนที่ตกลงมาจึงไหลหลากลงมาอย่างรวดเร็วในฤดูฝน และในฤดูแล้ง น้ำกลับมีปริมาณน้อยมากทำให้ความแห้งแล้งรุนแรงกว่าในอดีตที่ผ่านมา ประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก และต่อเนื่องทำให้เกินขีดความสามารถของระบบชลประทานในบางจุด ที่จะรองรับและบริหารจัดการควบคุมน้ำเหล่านั้น เนื่องจากการบริหารจัดการน้ำโดยอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆ ได้ทำการบริหารตามเกณฑ์ปกติที่เคยทำมา ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนมีปริมาณมาก และเหลือพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการรองรับน้ำในรอบต่อไปครับ
ปัจจัยที่มันเกิดขึ้นก็ สภาพป่ามันก็จะหมดไป ก็ทีนี้ก็ ฤดู ฝนก็ฝนฟ้าไม่มาตามปกติ ป่าพวกอะไรอีกแล้วไม่แบบว่าไม่มีที่ยึดน้ำยึดอะไรไว้ก็ ฝนตกก็รีบไหลลงมาตกวันสองวันก็น้ำท่วม
สมัยก่อนเนี่ยคนเราเนี่ยบุกล้างทางป่าหมดไม้มีที่ไหนก็ไป ค้นเอามานะครับไปค้นเอามาไปเลื่อยบ้างเผาถ่านบ้างทีนี้ป่าไม่มีแล้วนะครับก็ทำให้โลกร้อนนะครับ ทำให้โลกร้อนทำให้น้ำ นะครับ น้ำแล้ง ไม่ค่อยมีน้ำกินน้ำใช้เท่าไหร่ถ้าเราช่วยกันปลูกป่านะครับให้มีป่าเหมือนเดิมนะครับก็ โลกก็จะเย็นขึ้นนะครับโลกก็จะไม่ค่อยร้อนและก็น้ำก็จะมีกินมีใช้อยู่ตลอดถ้าเราไม่มีป่า เรามีแต่ดินนะครับมันก็ร้อนนะครับ
คุณผู้ชมครับ นอกจากนี้แล้วพื้นที่รับน้ำตามธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นหนองบึง หรือว่าพื้นที่ลุ่มต่ำก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทำการเกษตร และเป็นที่อยู่อาศัยจนเกือบหมดครับ จึงทำให้ไม่สามารถใช้พื้นที่เหล่านี้ในการรองรับน้ำได้เหมือนในอดีตที่ผ่านมานั่นเองครับ และยังมีสิ่งปลูกสร้าง เช่นอาคาร หรือโรงงานอุตสาหกรรมกีดขวางทางน้ำ รวมถึงคู คลองต่างๆ และลำน้ำสายหลัก ที่ไม่ได้มีการขุดลอกและกำจัดวัชพืชอย่างต่อเนื่อง ทำให้อัตราการไหลของน้ำไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อมีปริมาณน้ำที่มหาศาลมากขึ้น ก็ทำให้คันกั้นน้ำและคันโอบของประตูระบายน้ำหลายแห่งชำรุดเสียหาย ไม่สามารถบังคับให้น้ำอยู่เฉพาะในลำน้ำหรือพื้นที่ที่สามารถควบคุมน้ำได้และบริเวณที่ใช้เป็นคันป้องกันทั้งหลายแห่ง มีระดับที่ต่ำเกินไป จึงทำให้ไม่สามารถป้องกันน้ำท่วมพื้นที่เหล่านั้นได้ เมื่อน้ำมีปริมาณที่มากขึ้น ทำให้เกินขีดความสามารถของเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำที่มีอยู่อย่างจำนวนจำกัด และไม่สามารถจัดหาเครื่องขนาดใหญ่ได้ทัน จึงไม่สามารถทำงานได้ทันตามสถานการณ์ น้ำจำนวนมากจึงไหลทะลัก ส่งผลทำให้ไม่สามารถควบคุมบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ
ก็ควรจะดูแลช่วยกันปลูกป่า ในเมื่อ ฤดูน้ำหลากก็ ทำฝายชะลอน้ำ ทำนบทำ เก็บกักน้ำไว้เพื่อใช้ฤดูแล้ง ก็อยากจะให้ บรรดาพ่อแม่พี่น้องหรือ ชาวบ้านนะครับก็ช่วยกันปลูกป่า แล้วก็ ประหยัด การใช้น้ำ ครับ
ก็อยากจะขอฝาก พี่น้องประชาชนทุกท่านก็ พยายามอย่าตัดไม้ทำลายป่า พื้นไร่หัวไร่ไปนาก็พยายามปลูกป่าไว้ปลูกต้นไม้ไว้จะได้ยึดน้ำยึดอะไรไว้
พระราชดำริท่านสอนไว้ว่าการแบ่งสรรปันส่วนเนี่ยถ้าเรา ไม่ แตกแยกกันหรือไม่หึงหวงต่อกันเนี่ยมีน้ำกินน้ำใช้เราแบ่งแยกกันไปนะครับมีอะไรก็ช่วยกันนะฮะมีอะไรก็ช่วยกันแก้ไขปัญหา แบ่งกันไปทำกันไปแบบว่าให้พอกินพอใช้แบบทุกครอบครัวนะฮะทุกวันนี้นะครับพวกผมก็ทำตาม ของพระราชดำริที่ท่านได้สอนไว้ ให้มีป่ามีน้ำมีน้ำพอกินพอใช้ก็จะไม่เดือดร้อนนะครับ อยู่ที่ไหนถ้าน้ำแล้งนะครับมันก็เดือดร้อนนะครับก็ในหลวงท่านก็สอนไว้ให้รักกันนะครับสม่ำเสมอ รักกันดูแลกันนะครับก็ให้ปลูกป่าไว้นะครับก็ให้มีน้ำกินน้ำใช้ นะครับเท่านี้แหละครับผมก็พอใจว่าในหลวงท่านสอนไว้ก็ทำตามทุกวันนี้ก็ทำตามในหลวงที่ได้ปฏิบัติมาทุกวันนี้นะครับ
ได้ฟังพระองค์ท่านแล้วเนี่ยผมมีความซาบซึ้งมาก แล้วก็ ทัพพระองค์ท่านเนี่ยวางแนวคิดให้เรามีความคิดที่ดีและ พัฒนาน้ำที่ดีเกิดความยั่งยืนขึ้นครับผม
เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมนั้นมีมากมายหลายอย่างเลยนะครับบางปัญหาเราไม่ได้เตรียมการหรือว่าคาดการเอาไว้ล่วงหน้าจึงทำให้บริหารจัดการน้ำไม่ทันสถานการณ์และเกิดเป็นปัญหาน้ำท่วมตามมาครับแต่ว่าเราทุกคนสามารถมีส่วนช่วยกันนะครับทำให้การบริหารจัดการน้ำมีประสิทธิภาพได้นั่นก็คือการช่วยกันปลูกป่าแบบนี้นะครับไม่ตัดไม้ทำลายป่ารวมถึงไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำคูคลองหรือว่าตามท่อระบายน้ำช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพียงเท่านี้ก็จะกลายเป็นกำลังที่สำคัญได้ครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่อ้อกันต่อเลยครับ